อืม
สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรี สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะครับบางท่านเมื่อคืนก็โทรมานะครับ
อืม
สอนฟรีเฉพาะใน YouTube ดูเอาเรียนรู้เอาเต็มที่เลยให้ฟรีๆไม่มีเงื่อนไขนะ แล้วก็ถ้าอยากจะเรียนก็ต้องมาเรียนตัวต่อตัวนะครับกับช่างใหญ่ หรือจะไปเรียนที่สถาบันสอนตัดผมที่ไหนก็ไปโรงเรียนเสริมสวยศูนย์ฝึกวิชาชีพสารพัดช่าง ไปเรียนแล้วก็มาดูต่อยอดเอานะครับ ไม่ใช่ว่าดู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 แล้วมันจะเป็นที่ไหนแล้วมันต้องลงมือทำใช่ไหมคุณลูกค้า
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
นกค่ะ
คุณนกมาจากที่ไหนครับ
รังสิต
อยู่รังสิตนะครับดู YouTube ช่างใหญ่มานานหรือยัง
ค่ะ ดูมา2-3 เดือนแล้วค่ะ
นะครับก็เลยอยากจะมาซอยผม
ใช่ค่ะ
อยากจะมาให้ช่างใหญ่ ซอยผมที่มันฟูๆออกหน่อยเนื่องจากลูกค้า ไปดัดมาก็ไม่มีทรงแล้วไปดัดมานั้นยัง
อ่าฮะ ดัดมาได้สัก2-3 เดือนเหมือนกันนะคะ
ครับ
ดัดมาแล้วรู้สึกเสียเซลล์
มันก็จะฟูๆหน่อยใช่ไหม
<laughs> มันไม่เป็นทรงมันไม่เป็นอะไรเลย
อ้าว โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวช่างใหญ่จะจัดนะครับชุดใหญ่ให้มันเป็นทรงนะ
ค่ะ เอาชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะ
เอาชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับ
อืม
ฉีดน้ำนะครับใส่ ศีรษะลูกค้าก่อนนะค
ค่ะ
รับเพราะว่านั่งรอนานผมแห้งหมดเลย
<laughs>
นะครับ ก่อนที่จะตัดซอยเดี๋ยวช่างใหญ่จะใส่อาหารผมให้ลูกค้าบำรุงเส้นผมหน่อย
ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวจะเอาชุดนั้นกลับบ้านด้วย
จ้านะครับแล้วก็ ฉีดน้ำนะครับ
ย้ำมือเดียวได้ใช่ไหม
ย้ำได้ครับพี่
ได้เพราะว่ามืออีกข้างหนึ่งขึ้นไม่ถึงหัว
ครับ ช่างใหญ่ก็ฉีดครับ
อือฮึ
1 2 3 4สัก4กดนะครับ
สี่กดนะคะ
ขย่ำไปที่อะไรไปปลายผมให้อะไร ให้มันซึมซับเข้าไปนะครับ ผมผ่านการทำเคมีสีดัดยืด ต้องมีการบำรุงให้ลูก
อันนี้คือตัวบำรุงใช่ไหมคะ
ค้านะ ตัวบำรุงโดยเฉพาะเลยครับเป็นอาหารผม
ค่ะและไอ้ตัวที่จับรอนนั้นมันคืออะไร
อันนั้นเหมาะก็สำหรับจับให้รอนให้มันอยู่ทรงไง
อืม
มันจะดีกว่ามูสหน่อยนะครับแล้วก็
อืม
ช่างใหญ่จะออกแบบนะให้ลูกค้าคุณนกนะครับเป็นเปิดหูครึ่งหนึ่งนะ
ค่ะ
เปิดหูครึ่งหนึ่งให้เห็นทรงชัดเจนเลยแล้วก็จะยกทุยขึ้น ให้เป็นทุยกลางนะครับให้ทุยเลยนู่นนะตลาดรังสิตไปเลย นะครับให้มันเลยมองเอกไปนู่นนะ
เอาถึงคลองหลวงเลย
เอาเขาเลยคลองหลวงไปอีก นะครับแล้วก็ ฉีดผมลงมานะครับ ฉีดผมลงมานะครับแล้วก็อะไร ตัด กลางใบหูเลย แล้วก็กรีดออกครับ นะครับแล้วก็อะไร ชั้นที่สอง ยกขึ้นครับ45องศาแล้วตัดเลย นะครับ แล้วก็กรีดลงมาชั้นที่3ลงมาเลย ผมคุณนกผมบางนะ
ค่ะ
แล้วก็ยั้งมือนิดนึงก็อย่าสไลด์ เยอะนะครับแค่เป็นทรงก็พอ ข้างหน้าก็หวีลงมาเลย ข้างหน้าก็ตัดลงมาเลย ผมตัดพอดีคิ้วแล้วนะครับ ผมต้องการให้คุณนกเปลี่ยน
ค่ะ นี่ถ้าทำสีเป็นสีออกสีเทานี้
ครับ
จะโอเคไหม
ไม่แนะนำครับ
ไม่แนะนำเหรอคะ
เพราะว่ามันมีการฟอกในสีเทาอ่ะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่มันมีการฟอกก็คือดึง
อืม
ผมดำออกทั้งหมดเลย
แล้ว มันจะต้องเป็นสีอะไรสี
ทำเป็นไฮไลท์ก็ได้ครับเป็นไฮไลท์ก็ได้ถ้าอยากได้เทาได้
อ๋อค่ะ
ทำเป็นไฮไลท์จะแนะนำจะดีกว่า
อืม
มันฟอกเฉพาะจุดไง มันเสียก็เสียเฉพาะจุดมันไม่ได้เสียทั้งหัว
อ๋อ ถ้างั้นไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
ถ้ามันต้องฟอก
ใช่ต้องฟอกด้านข้างนะครับกรีดลงมาเลยชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่ง
แล้วมันมีโกกสีอะไรถึงจะดี
ครับก็เป็น
สีอ่อนๆเหรอคะ
ใช่ครับเป็นพวกเป็นบอลอ่อนก็ได้
อืม
บอลประกายต่างๆนะครับก็กรีดลงมานะครับก็โน้มผมไปข้างหน้านะครับชั้นที่หนึ่งโน้มไปข้างหน้า กดให้ผมมันหดตัวขึ้นเล็กน้อยแล้วตัดครับ ตัดเลย ตัดประมาณสัก กลางใบหูนะครับ ตัด ประมาณนี้ ชั้นที่สอง ตัดซิกแซก ผมยกผมเท่าไหร่45 องศานะ ด้านหลังนะครับยกขึ้น ชั้นที่หนึ่งยก90 องศา ชั้นที่สอง ก็ยกเท่าไหร่90 องศา ชั้นที่สามยก90 องศา ชั้นที่สี่ยกแค่45 องศาพอ นะครับ ด้านข้างก็ยกขึ้นมา ลากไปด้านข้างเล็กน้อยนะ ด้านหลังผมให้มีรากไซนิดนึงแล้วกันนะพี่นะ
ค่ะ
ไม่ต้องสั้นมากเอาพอดีพอดีแล้วก็ตัดนะ ตัดมาวันนี้ พอยนะครับ ชั้นที่หนึ่งยก90องศา ชั้นที่สองยก90องศา ชั้นที่สามก็90องศา ชั้นที่สี่45องศาก็พอ ผมต้องการให้ชั้นที่3กับชั้นที่4ประกบกันนะ มันก็จะเกิดความอะไรความทุยนั่นเอง ตัดเลย กรีดลงมา ชั้นที่หนึ่ง กรีด ให้มันบางๆ ชั้นที่สอง ตัดซิกแซก ชั้นที่สาม ก็ตัดซิกแซกมา ข้างหน้านะตัดอะไรพอดีคิ้วเลย พอดีคิ้ว กรีดออกนิดนึง หวีโน้มไปข้างหน้าเอากรรไกรกดให้ผมมันหดขึ้นนิดนึง แล้วตัดครับซิกแซก แล้วก็ตัด ชั้นที่สองโน้มไปข้างหน้าเห็นไหม ตัด แล้วก็ตัด ชั้นที่สองอ่ะ ผมตัดตรงนะชั้นที่สาม ผมก็ตัดตรงเพราะอะไร ลูกค้าผมบาง ผมก็เลยตัดตรง ห้าม scissor ตัด มายกขึ้น ตัดซิกแซก ยกขึ้นตัดซิกแซก half scissor รัวๆไปเลย ยกขึ้น ความยาวกออากาศนะครับประมาณกี่นิ้ว ประมาณ4 นิ้วนะ ตัดเลย แถวที่1แถวที่2ทำไมช่างใหญ่ตัดตรงอ่ะ ก็ผมลูกค้าบางไง เราจะตัดซิกแซกก็เหมือนไปซ้ำอาการเขาอ่ะ คือต้องตัดให้มันหนาขึ้น โน้มไปข้างหน้าแล้วตัด แล้วก็มีรัดเช็คขึ้นมา ยกขึ้นตัด แสกกลาง โน้มไปข้างหน้านิดนึงตัด แถวที่1แถวที่2 แถวที่3แถวที่4แถวที่5หมุน ถอดหน้ากากให้ผมก่อนแป๊บนึง ถอดดึงออกไปเลย
ค่ะ
ถึงเวลาที่จะต้องเปิดหน้าเปิดตาให้ประชาชนเห็นแล้วแหละ
อืม
<laughs> พี่นกก็ มีธุรกิจอยู่ รังสิต
รังสิต
โฆษณาเลยอพาร์ตเมนต์พี่อยู่ตรงไหน
อพาร์ตเมนต์อยู่ซอย9ค่ะรังสิตปทุม9ชื่อราชพฤกษ์เพลส
ราชพฤกษ์เพลสนะครับเป็นอพาร์ตเมนต์สูง5ชั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะติดต่อเช่า กับพี่นกเนี่ยติดต่อยังไงพี่มีช่องทางติดต่อ
เบอร์โทร 089-455-8539
ในย่านรังสิตนะอยู่ตรงไหนบ้างพี่บอกเขาหน่อย
ค่ะ อยู่ หลังปั๊มเอสโซ่ค่ะตลาดรังสิตเลย
ครับ
ค่ะ
ครับก็ไปติดต่อพี่นกได้ตัวตรงนะ
ใกล้ใกล้ตลาด
ครับ
เดินทางสะดวก
ครับผม
ค่ะ
ก็ในอนาคตก็จะมีรถไฟฟ้าอยู่ใช่ไหม
รถไฟฟ้ามีแล้วสายรังสิต
อ๋อครับรังสิต
ตรงรังสิตสายสีแดง
ห่างจากรถไฟฟ้าไกลไหม
ก็น่าจะสักประมาณ 2 กิโลได้
กิโล อ๋อ2 กิโลนะ
2 กิโล
ก็ไม่ไกลหรอก2 กิโลนะครับเอามาดูนะครับหลังจากเรา
ค่ะ
ตัดนะครับขึ้นทรงสร้าง pattern เรียบร้อยแล้วมาเก็บรายละเอียดนะ ก็ใช้หวีตรวจสอบนะครับเนี่ย ตรวจสอบดูนะครับว่ามันเลยกรอบทรงใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้เก็บออกนะเนี่ย นะครับผมข้างหน้าบางนะครับบางเราก็ สไลด์เฉพาะจุดที่มีความหนานะนิดนึง แค่นี้ก็พอ แค่นี้ก็งามแล้วครับ แล้วก็ตรวจสอบจรครับซ้ายขวา จรซ้ายขวาว่าเท่ากันหรือเปล่า ข้างขวายาวไปนิดนึงครับแล้วก็เก็บออกนะ จรก็ตัดให้มันอะไรสลิมหน่อยอย่าให้มันอ้วน ให้มันเรียวๆหน่อยนะครับ ขนาดคนก็ยังอยากจะผอมเลยไม่อยากอ้วนเลยนะ พี่นกไม่อ้วนนะ
อ้วนค่ะ
เหรอหรือขึ้นลึกๆไปโทษโควิดใช่ไหม
อ้วนเยอะเลยกิน กินทุเรียน <laughs> กินทุเรียน
ทุเรียนกำลังออกนะ
พอดีช่วงที่แล้วเหมือนแบบ เป็นขาดโปรตีน
เหรอเลยกินเยอะหน่อย
<laughs> เลยกินเยอะ
นะครับก็ เอา scissor reverse ออกมา ได้ scissor นิดนึง พอย ครับ พอยยกขึ้นไป deep parting รัวๆขึ้นมาเลย เรื่องความทุยนะครับเราเป็นช่างเราต้องจัดให้ลูกค้าเลยนะ ต้องจัดเลยนะครับจะให้ไปทุยกลางทุยต่ำทุยสูง ไปพิจารณาเลยนะครับ แค่ทอยยังหนาอยู่ นะครับ half scissor ลงไป รัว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  สไลด์ให้มันบางนิดนึงเพราะว่าชั้นที่1ที่2มันจะหนานะ มันอยู่บริเวณท้ายทอยนะครับส่วนที่มันหนานะ นี่ผมย้อนก็เลยเอากรรไกรซอดซอกออกนะ ครับจะใช้ปัตตาเลี่ยนมาลากพืชก็ได้ ครับแต่กรรไกรเราอะไรเราสามารถซอดเฉพาะเส้นได้ นะครับ ตรงนี้เห็นไหม ลดเนื้อผมออกเห็นไหม เนี่ย ประมาณนี้ แล้วก็พอย มันจะเกิดความนุ่มนะ ขอบทรงจะนุ่มมันจะไม่กระด้างเหมือนการตัดตรงนะ แล้วก็ half scissor มา ใครไม่ถนัด half scissor หรือว่าลงเทคนิคแบบช่างใหญ่ก็เอากรรไกรฟันปลามาช่วยได้ เอานะ ตรงไหนหนาตรงนี้หนา half scissor reverse เฉพาะจุดไป มันก็พอย นี่ก็ half scissor deep parting ไป ถ้าคว้านหูนะครับพี่นกจะหูกลางนะ
หูกลาง
ก็เราก็เลยช่างใหญ่ก็เลยออกแบบเป็นเปิดหูแค่ครึ่งเดียวก็พอเห็นไหมเนี่ย
อืม
จะทำให้มันพรางหูได้ แล้วก็ ดูให้ มันไม่สั้นมากให้มันกลางๆครับผม โชคดีนะที่พี่นกเขาหัวทุยมันตั้งแต่เกิดนะ
อืม
การตัดซอยครั้งนี้ก็ไม่ยากนะเนื่องจากอะไร ซอยยังไงก็หัวทุยนะครับ จะยากกับคนที่ไม่เรียนตัดผมมาแหละนะครับแล้วไปตัดเลยมันก็ยากหน่อย ผมย้อนใช่ไหมเนี่ยจัดการ
ค่ะ
ด้วยปัตเตอร์เลียนครับไร้สายครับ ยี่ห้อวอนนะครับวอล ดีเทเลอร์ LI ของอเมริกานะ ครับกรรไกรช่างใหญ่ก็ใช้ของญี่ปุ่นนะยี่ห้ออัตสึนะ หวีก็ใช้ของอังกฤษนะตัวนี้กรรไกรแท้ มันจะอะไรมันจะ กินผมได้ดีนะครับ
อืม
อันนี้คือเป่าแห้งอยู่บ้านนะพี่
อืม
รูปทรงไหม
ค่ะ
ดูดีกว่าเก่าไหม
ดูดีกว่าอืม
เป็นรูปเป็นทรงนะครับเหมือนพี่นกจะรู้ตัวเลยว่าต้องออกมาเป็นดาราวันนี้ทาลิปสติกมาเลย
อ๋อ อืม
<laughs> นะครับข้างด้านบนเดี๋ยวผมได้ยกตั้งให้หน้ายาวๆขึ้นมาเหมือนกันนะครับผมจะใส่มุดนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อยู่บ้านนี้ยำยำเอง
ได้พี่ได้ใส่อาหารผมกับตัวจับรอน
ได้เลยใช่ไหมคะมือเดียวก็ยำได้เนาะ
ใช่ใช่ เพราะพี่นกเขาก็ไปดัดผมมาก็จะมีเชื้อดัดอยู่เล็กน้อยนะ
อืม
แต่ผมพี่นกนะครับถ้าดัดได้ก็ต้องดัดเรื่อยๆนะเพราะอะไรผมพี่เริ่มบางแล้วนะครับ
ค่ะ เพราะ
ผมเริ่มบางนะครับเดี๋ยวจะได้ยกโคนให้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องใส่มูสนะครับใส่มูส บริเวณโคนผมนะให้มันอยู่ทรงไปถึงนู่นนะไปถึงคลองหลวงนู่น
อืม
นะครับผมจะใส่มุดนะครับสัก2ลูกกอล์ฟนะ ใส่ไปที่บริเวณไหนนะครับบริเวณโคนผมส่วนบนนะส่วนหน้าเนี่ย นะครับแล้วก็ขย้ำขย้ำ ฉีดน้ำหน่อยเติม ความชุ่มชื้นนะครับ ให้เส้นผมหน่อย ครับ เพราะว่าช่างใหญ่จะซอยไว้2เวอร์ชันนะคือ ถ้าลูกค้าอยู่บ้านนะครับ ไม่ได้ก็สวย นะครับจัดทรงเองดูแลเองได้ง่าย ถือลูกค้าจะออกไปข้างนอกจะ ไปงานสำคัญนะครับก็เข้าร้านใดผมร้านไหนก็ได้ บอกว่าไดยกโคนนะครับ ไดยกโคน ก็สวยนะครับนะ การตัดซอยก็ต้องเลือกร้านหน่อย มันไม่ได้เก่งทุกร้านนะทรง Twiggy นะครับ บางร้านก็ยังเรียนอยู่เลย
อืม อืม ค่อยเป็นรูปเป็นร่างหน่อยเนาะ <laughs> ดูดีกว่าตอนเข้ามาเยอะเลย
ครับพี่ ครับพี่คนละคนเลยใช่ไหม
อืม
นะ ผมเห็นแล้วตั้งแต่พี่เดินเข้ามามันรก
นั่นแหละก็รู้สึกอุ้ยไม่รู้จะทำไงกับหัวตัวเองดีเนาะ
ไม่รู้จะทำอะไรกับหัวตัวเองดี
พอมาเจอเอ้าเอาละเดี๋ยวเราได้ร้านละ <laughs> แต่ก็ยังไม่ว่างอยู่ช่วงนั้น
<laughs> ครับ ในเวลาที่ไม่นานนะ
<laughs>
การไดเข้าทรงมันก็ง่ายเนื่องจากอะไรมันได้รูปไปทรงแล้ว
อือฮะ
นะครับแล้วข้างหน้าก็ย้อยๆหน่อยเอาไว้กันแดดหน่อยช่วงนี้แดดมันแรงนะ
เออ
ฝนก็ตกแดดก็แรงนะครับวันนี้ผมฉีดส
คือถ้าตัดดีเนี่ยยังไงก็ง่ายอ่ะ
ง่ายหมดอ่ะเพราะว่าอะไร
อยู่บ้านก็แค่หยำๆก็โอเค
มันเข้าทรงแล้วไงพี่
อืม
มันเข้าทรงก็จะ เข้าทรงได้ง่ายไดง่าย
อืม
ไม่ไดก็ยังสวยเลยนะครับ
ค่ะ
ใส่แว็กสเปรย์ได้ไหมหรือว่าเอาแว็กอย่างเดียว
ได้ได้ได้
ใส่ทุกอย่างนะครับใส่แว็ก
เอาไปเลยสวยจัดเต็ม
ใส่ทุกอย่าง ครับ
<laughs> นานๆได้สวยที
โกยๆ ครับส่วนมากก็นั่งเฝ้าอพาร์ตเมนต์ใช่ไหม
<laughs>
นะครับจัดทรง หน้าก็ย้อยๆหน่อย เสร็จ อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่โทรศัพท์จองคิวมานะครับ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะ จองคิวด้วยตัวเองนะครับโทรศัพท์เข้ามา 0819856234 อีกเบอร์ครับ 062-548-3999 เนื่องจากจะต้องมีการเช็คคิวนะครับว่าคุณจะเอากี่โมง คุณจะเอาเวลาไหนนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็คือให้ชั่วโมงนึงนะต่อคิวคุณนกก็นัดไว้ที่บ่าย 2นะกว่าจะตัดเสร็จก็บ่าย 3 โมงครึ่งนะครับของวัน อังคารที่ 21ใช่ไหมพี่
วันนี้ค่ะ
วันนี้หลงวันแล้ว
<laughs> 21 21
11ใช่ไหม ผมก็เดาๆว่าน่าจะถูกอะ ครับนะความทุยผมเอาแค่ทุยกลางนะ
ค่ะ
ครับถ้าทุยสูงก็จะสูงไปนู่นเลย ไปถึงนั่นนะสปป.ลาวนู่นนะ ข้ามฝั่งไปเลยนะครับ ครับเดี๋ยวก็ผมจะฉีดสเปรย์ให้นะครับหลับตาไว้นะพี่หลับตาไว้
ค่ะ
ท้ายทอยนะครับจะให้บางกว่านี้ก็ได้นะ บางให้บางเชียบหวานเจี๊ยบยังได้เลย แต่ส่วนมากช่างใหญ่กลัวเบาหวานขึ้น นะครับหัวลูกค้านะก็ไม่อยากให้หวานมาก เซ็ตผมนะ ช่างใหญ่ตัดผมหัวละ 1,000 บาทนะผมยังไม่ได้ตัดฟรีนะครับ ไม่ต้องโทรมานะคนที่จะมาอยากตัดฟรีอ่ะ โทรมาทุกวันเลย นะครับช่างใหญ่ขอความอนุเคราะห์ลูกค้านะครับบางท่านก็ให้ถ่ายวิดีโอ บางท่านก็ไม่ให้ถ่ายนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับเป็นสิทธิส่วนบุคคล หัวไหนถ่ายได้อนุญาตช่างใหญ่ก็ถ่าย ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ได้ถ่ายก็อดอดดูกันนะวันนี้ขอบคุณคุณนกขอให้กิจการของ อะไรนะราชพฤกษ์ใช่ไหม
ราชพฤกษ์เพลส
ราชพฤกษ์เพรส ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขอให้รวยๆรวยแล้วขอให้รวยๆยิ่งขึ้นไป ขอให้มีคนมาเช่าเต็มอพาร์ตเมนต์เลยนะครับแล้วก็อยู่ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับคนมาเช่าก็ขอให้รวยๆใช่ไหมแล้วก็อยู่ใกล้สถานศึกษาด้วยใช่ไหมพี่
อยู่ใกล้ตลาดค่ะตลาดรังสิต
เนาะอยู่ใกล้ตลาดสะดวกใช่ไหม
สะดวกค่ะ
นะครับก็
หาของทานง่าย
ช่อง หาของทานง่ายด้วย นะครับก็วันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่นกก็เป็นหนึ่งในล้าน subscribe ช่างอยากจะไปเนี่ย1 ล้าน sub 1 ล้าน sub นะจะไปเอาโล่ทองมาให้พี่น้องประชาชนได้ชมกันขอบคุณครับพี่นก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะขอให้กิจการเฮงๆรวยๆนะคะขอให้ได้ร้านไวๆ
นะครับแล้วก็ จ้าแล้วก็เดี๋ยวมาดูข้างหลังหน่อย
ค่ะ
ยังไงพี่
เดี๋ยวครั้งหน้ามาดูโล่ทองนะคะ
<laughs> จ้า นะครับโอเคบ๊ายบาย